จีบอท
สวัสดีครับเพื่อนๆ เรียกว่าผ่านกันไปเร็วจนหลายๆคนนะครับ แอบตกใจไม่แพ้กับผมเลย ถ้าย้อนกลับไปมองแล้วก็ในปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมาครับ จะไม่มีเกมฟอร์มยักษ์เปิดตัวกันมากนัก แต่ถือว่าเป็นปีทองของเกมอินดี้และเกมที่สานต่อความสำเร็จจากภาคก่อนๆเลยครับ วันนี้เรามีรายชื่อของเกม สองพันสิบสี่ ที่เกมเมอร์ต้องลองเล่นดูสักครั้งครับมาฝากกัน จะมีเกมอะไรบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มต้นกับเกมครับ ที่ทางรายการการันตีว่าเป็นเกมเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมก่อนเลยนะครับ กับเกม The Last of Us จากค่าย Naughty Dog ครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการเล่น จะมีให้เพื่อนๆได้เล่นกันในเครื่อง PlayStation ทรี หรือ โฟร์ เท่านั้น เรียกว่าเป็น PlayStation Exclusive นั่นเองครับ ซึ่งสาเหตุที่ต้องเป็นแบบนั้น เพราะว่าตัวเกมจะถูกออกแบบมาให้เข้ากับเครื่องนี้ได้ดีที่สุด และทำให้ดึงประสิทธิภาพของกราฟิก และการควบคุมการเล่นได้เต็มที่ครับ และสำหรับรางวัลเนื้อเรื่องยอดเยี่ยมนั้นนะครับ เพื่อนๆที่ได้เล่นเกมนี้แล้ว หรือว่าติดตามเนื้อเรื่องของเกมนี้ ผ่านทางนักแคสเกมครับ ก็อาจจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่เป็นเกมที่เนื้อเรื่องดีมากๆ เกมหนึ่งเลยครับผม นอกจากนี้การเซตเนื้อเรื่องและบทบาทของตัวละครภายในเกม ทำให้ตัวละครแต่ละตัวในเกมนี้ครับ ไม่ต่างอะไรกับคนจริงๆ ที่มีอารมณ์เป็นของตัวเอง หรือแม้แต่การหักมุมเนื้อเรื่องก็ทำได้ออกมาดูดีมากเลยทีเดียวครับ รางวัลต่อไปครับ เกมน่ากลัวยอดเยี่ยมประจำปีนี้ครับ เรามอบให้กับ Five Nights at Freddy's ครับ โดยไม่ต้องสงสัยเลย ซึ่งภาพในเกมอาจจะไม่สวยอะไรมากนักครับ แต่ถ้านับความอินดี้และคอนเซปต์ของเกมที่แหวกแนวนั้นนะครับ ทำให้มันได้รางวัลครับ จาก Steam อย่าง Steam Greenlight ไปเลยครับผม ซึ่งเราไม่ต้องวิ่งหาความสยองขวัญขนลุกเหมือนเกมอื่นๆให้เหนื่อย เพราะว่าเจ้าตุ๊กตาสุดสยองนะครับ จะวิ่งเข้ามาจัดการกับเรานั่นเอง แค่เรานั่งเฉยๆครับ ระวังแบตเตอรี่หมด และปิดประตูป้องกันพวกมันให้เร็วก็พอ และแน่นอนครับ ใครขวัญอ่อนหรือเป็นโรคหัวใจอยู่นะครับ อย่าเล่นเกมนี้เชียวครับ ด้วยความหวังดีจาก G-Bot นะครับ รางวัลต่อไปครับ ให้กับเกมที่เป็นภาคต่อในแฟรนไชส์ครับ ที่สานต่อความมันได้ยอดเยี่ยมของปีนี้ ต้องยกให้กับ Call of Duty Advanced Warfare ไปเลยครับผม ซึ่งเกมภาคใหม่ในแฟรนไชส์ Call of Duty นะครับ อย่างภาคนี้ถือว่าเป็นภาคที่ล้ำไปในอนาคตสุดๆครับ เอาเทคโนโลยีสงครามในอนาคต มาให้เรามันได้อย่างเต็มที่ ตัวเกมยังคงเนื้อเรื่องที่ดราม่านะครับ สมกับที่ภาคก่อนๆสร้างมาได้อย่างดีเช่นเดิมครับ นอกจากนี้ครับ การตอบรับจากเกมเมอร์ยังดีมาก เพราะยอดจำหน่ายนะครับ ทะยานสูงกว่า เจ็ด ล้านชุดภายในเวลาสั้นๆเท่านั้น เป็นการการันตีเลยนะครับว่าเกมเมอร์ตอบรับภาคนี้อย่างน่าประทับใจ แต่อาจจะไม่สบอารมณ์สักนิดนึงครับ เพราะว่าสเปคที่ตัวเกมร้องขออย่างการติดตั้งแรมนะครับ มากถึง หก กิกะไบต์นั่นเอง ก็ถือเป็นสเปคนะครับที่ทำให้เกมเมอร์ฝั่ง พี ซี หลายๆคนยังไม่เลือกซื้อเกมนี้ในทันทีครับ รางวัลต่อไปครับ เกมที่แฝงข้อคิดยอดเยี่ยมครับ อย่าง Among the Sleep ครับ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นเกมอินดี้อีกหนึ่งเกมครับ ที่เรียกว่าเป็นเกมนอกกระแสก็ไม่ผิด เพราะว่าตัวเกมนั้นวางขายบนระบบ Steam เท่านั้น ไม่มีวางขายแบบกล่องครับ การซื้อนะครับต้องซื้อผ่านการดาวน์โหลดอย่างเดียว แต่ถ้าใครพิจารณาว่าเกมนี้ไม่บู๊เลยนะครับ ไม่น่าสนุก ถ้าเพื่อนคิดอย่างนี้นะครับ ต้องรีบเปลี่ยนความคิดครับ เพราะเกมนี้แฝงข้อคิดเรื่องครอบครัวและการเลี้ยงดูลูกครับ ได้เป็นอย่างดี โดยอาศัยสัญลักษณ์ในตัวเกมครับ เช่น ตุ๊กตา สถานที่ ปีศาจที่เราต้องหลบหนีนะครับ แทนการบอกเกมเมอร์ในทางอ้อมว่า ถ้าเราทำแบบนี้กับเด็กแล้วนะครับ มันอาจจะกลายเป็นผลเสียทางอ้อมกับเด็กต่อไปในอนาคตได้ ส่วนรางวัลสุดท้ายครับ ขวัญใจกรรมการครับผม มอบให้กับ Plant Zombie Garden Warfare ครับผม ซึ่งเกมนี้ครับเปิดตัวในเครื่องคอนโซลเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และลงเครื่อง พี ซี ในช่วงกลางปีครับ โดยเราให้เป็นขวัญใจกรรมการ เพราะว่าตัวเกมถือเป็นเกมแนว เอฟ พี เอส นะครับ ที่ไม่รุนแรงเกินไป เด็กๆสามารถเล่นได้โดยผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วง ซึ่งอาจจะมองว่านะครับ เจ้า Plant วี เอส Zombie ภาคนี้เป็นเกม Battlefield เวอร์ชันน่ารักก็ได้ครับ และนี่นะครับถือเป็นการสรุปปิดท้ายเกมน่าสนใจของปี สองพันสิบสี่ ให้เกมเมอร์ชาว G-Things นะครับ ถ้าใครพลาดเกมไหนนะครับ หรือกำลังสนใจเกมไหนอยู่ ก็ได้ดูตัวอย่างเกมผ่านทางพวกเราไปแล้ว แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าเกมที่เรานำเสนอนะครับ เป็นแค่มุมมองของพวกเราเท่านั้น ถ้าเกมเมอร์มีเกมที่น่าสนใจอยากบอกพวกเรานะครับ สามารถไปบอกได้ที่ Facebook แฟนเพจรายการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ